ขัวแบบย่างได้เลยครับเพราะว่าสีจามสีหยังอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
กระจอนค่ะ หรือว่าผักกาดดอก
ผักกาดกระจ้อน
บ้านตำเอิ้นจั่งซี้บ่
ค่อยๆครับค่อยๆครับอันนี้หน่อยครับ
เอาแล้วแหละ
ซิมเบิ่งน้ำมันใหม่กันเด้อพี่น้อง
เอาใส่จานหน่อยเนาะ
ว่ามันพอดีคักอยู่แล้วบางอย่าง
พอเห็นยังครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
กองหนุนเด้อพี่น้องอันนี้
ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังตัดเหล็กนี่มัน เหล็กอันต่อยึดคานนั่นนี่ละเผาล้อประตูนี่ มือมันโผล่อยู่นิดนึงยันรถหลงได้เย็บโอ้ครับน้อยเดียวเนาะประมาณเส้นกว่าๆครับ
ญาติรถมาเหยียบ เอาเท้าเจ้าเขา
ว่าละทาในสร้างเพิ่นตัดเธอเพิ่นยังหยะทั้ง
เราลืม
เพิ่นอยู่ยันเพิ่นลืมซะดอกมันน้อยๆเดียวนึงผู้เจ้าก็เลยตัดเอาซะดอกนิดเดียวนึง
เที่ยรถแลนเขาแลนออก
ท่วม ละหาดแล้วพี่น้องนี่มาเบิ่งเด้อนี่ท่วมละหาด
เจ้า
สามหุน กายเครื่องแน่แล้วนะ
พ่อน้อยออกกำลังกายเด้อพี่น้องไปฉีดวัคซีนมา
ก็เลยนั่งฝนอยู่นี่แหละครับ10 กว่านาทีแล้วเอาอยู่นี่ คอยตัดเอาครับพี่น้อง หาดแล้วได้ครับพี่น้อง ลูกเขยเดี๋ยวว่าตัดซอยอย่างได้หาดครับพี่น้องเห็นดิโหเริ่มมองเล็กสามหุนครับ
สาม
ก็เลยลูบเบิ่งเล็บมันยานหาลูหลานได้แล่นเตะโอ้โทษได้เคาะเล็บมันจังหน่อยก่อน
อีกแล้วมื้อนี้
ห่วยอังเปาน่ะเรามักแต่เด้มักไปพาแม่ไปตลาดเพิ่นว่าเพิ่นเป็นทหารองครักษ์
มีดกับมีดฟันท่านดอกพี่น้องนี่มีดฟันท่านหนาปื้อๆอยู่
อ้าวก็บ่มีฟันทานเหรอเฒ่าสิมีฟันหยัง
พ่อสิเฮ็ดบ่มื้อนี้กับข้าว
ฮะ
เอ้า สวัสดีค่ะ โอ้ยเกือบมันเว้าพื้นคนใส่กล้อง
สวัสดีเหรอเด้อ
อัน ทอดดูคางให้ไอ้สลักก็ลูก
อ่อม
โอ้ออม
ทำไหม
โอ้แจ๋วเลย
พ่อสิเฮ็ดหรือชายสิเฮ็ด
สายและยังพ่อมีค่อยถนัดกระดอเรื่อง
เออแต่ว่าพ่อฉีดวัคซีนมาพ่อพักผ่อนซะ
อ้อมหมูนี่อ้อมดูคาง คัน
รอรับประทานได้เลย
ซอยจุนั่นถนัด
บ่าวปุ๋ยเลาสิมาจุนำอยู่เด้
นี่ครับ
โอ้มาเด้อเบาปุ๋ยเอ้ยเมื่อเลิกพร้อมแล้วมา เราพาซอยจุพอลุงแม่ตู้อีสานบ้านดงน้อยทุกคน
เตรียมเครื่องจ้าตอนนี้ ตำเครื่องเด้อจ้าบาดนี้ มีตะไคร้นะจ๊ะ
นี่ครับผม
ได้ถามข่าวลูกไผ่อยู่ดีสบาย
ตำตะไคร้ก่อนค่ะ
ใส่ <coughs> ใส่ปีกครับพี่น้องครับ
พริกแห้งจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดรสชาติแบบจวดจ๊าดจักหน่อยค่ะ กรอบเลยค่ะกรอบ
สีย่างกรอบเลยครับผม
ตำเครื่องแกงบ่ละเอียดปานใดจ้าเอาแบบหยาบๆ
นี่ครับตามด้วย <coughs> โอ้ย <coughs>
หอมกระเทียมค่ะ
ขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ
คันคะเยอ
อันนี้ตำพ่อหยาบๆครับผม
ไข่ดำแลงติดกล่องซอยแหน่เด้อ
ครับว่าไงครับ มื้ออื่นออเดอร์หลายบ่ครับกฐินน้อยครับ
ก็บ่รู้แต่ว่ายังบ่ติดเพราะว่าอ้ายไปฉีดวัคซีนมาอ้ายไข้
อ๋อได้บ่ต้องห่วงงานประจำงานข้อยเคยเฮ็ดอยู่แล้วครับติดก้นกล่องครับ
เพิ่นสิมาวนเฮ็ดอยู่แต่ทรายบอกว่าเจ้าต้องนอน <laughs> อาบน้ำไว้แต่เที่ยงพู้นเดะพ่อมื้อนี้
เดี๋ยว อ๋อมื้ออื่นไอ้อินเลาสิได้มาแพ็กของบ่ครับทราย
มาเพิ่นว่าเพิ่นไข้แล้ว
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้ให้พักเต็มที่ ที่จริงว่าสิอ่อมใส่ผักหนอกแต่ว่าบ่มีคนมาขายผักหนอก
อันนี้เราสิออมใส่ผักชีลาวเนาะครับทราย
ชีลาวกับผักกาดกะจ้อน
บ่มีได้ไปเบิ่งหน้าลุงโหว่ามันเคยได้อยู่เด้เราเคยคนบ่มองไปสัก
มัน แห้งคักแล้วไหมพ่อ
อืม
ผงชูรสค่ะ
นี่เราก็สิปรุง <coughs> เครื่องปรุงให้ครบก่อนครับผม
เกลือค่ะ
ซี่โครงนี่จักบาทนี่ครับทราย
โลหนึ่ง200จ้า กินของแพงอีกแล้ว
ของแพงครับผมช่วง
แต่เก่าซื้อประมาณ160 170เนาะ
อ๋อขึ้น40 บาทบ่ครับ
จ้ะ
ปลาแดกขึ้นบ่ครับนี่
อั่นบ่ค่ะของร้านพ่อน้อยซอยเดิมบ่มีขึ้นราคาเด้อจ้ะ
<laughs> ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ไป
เอ้าตอนนี้บ่มีอย่าโฆษณาหลาย
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
จักหน่อย
ปลาแดก2ทัพพีครึ่งครับผมนี่แหละครับ
อั่น น้ำมันพืช เคยซื้อ52มื้อนี้65
อินฟลชันเนาะ
ขึ้นคักขึ้นแน่
เงินเฟ้อครับ
มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
เลยครับ
ถ่านสิพอบ่น้อ
โอ้ทานอย่างคักเด้นี่แต่ว่าเติมอีกจักก้อนสองก้อนก็ได้ครับทราย
แม่นถ้ากะสิเอามันแล้วนะ
ครับ
ให้พ่อเลาไปซื้อถ่านมาใหม่แล้วเดะ
ทานเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีปัญหาเลยครับผม บ่ค่อยแตกบ่ค่อยหยังครับ
ถ่านคุณลุงเสือใบ
อ๋อ
ตราเสือใบ
ทานในรถบ่ครับพ่อนี่ครับ
แม่นทานลุงรถลูกเอ้ย
โอ้ได้มาตรฐานครับผม
ไปซื้อน้ำเพิ่นมื้อนี้ละ อันเด็ดถุงมันยังสั้นสุดๆ
ถุงแน่นพร้อม
ถุง ถุงจั่งซี้ถุงละจักบาทนี่ครับพ่อครับ
170ลูกเอ้ย
170ราคามาตรฐานเนาะครับพ่อ
แม่นมันหาอึดได้แถวเฮาบางเขตเพิ่น
มื้อเช้าอ้ายให้ยาโตเอาปากกาขายถ่านเด้อพ่อ
บ่
จักได้มาแต่ไส
จักแล้ว
นี่ครับ เขาจะ
เรากับเป็น แล้วก็จดเสียภาษีอยู่เทศบาลเจ้าเจอวันนี้ เราไม่ได้
ผู้ใด
ลุงรถนั่นแหละ
เจ้ถ่านมาตรฐานตัวนี้
มาตรฐานจดภาษีแล้วว่า
โอ้
เสียภาษีเรียบร้อยได้อันเติ้งนาเติ้งเผาได้เรา
มันร้อนจักหน่อยก่อนค่ะ
ก็เก็บไม้เศษ
อ
นำให้นำ
เสียภาษีอืย่างดีสวัสดีครับผม
ม
แมน
มาตรฐานตัวนี้
เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย
คือกะละขายได้ตามสบายมีได้ยาน
ครับ
เพิ่นจับครับพี่น้อง
ครับ
<laughs> มีได้ยานเพิ่นยุบมันได้เสียภาษี
เดี๋ยวนี้เพิ่นจับอยู่บ่ครับ
ห้วยผิดกฎหมายอยู่ได้ลูกเผาถ่านคันเฮา
พ่อครับ
เอ็ดเป็นธุรกิจขายนี่
ครับ
คันเฮามีเสียภาษีเพิ่นก็จับ เฮาต้องเสีย
เขาได้
เออก็มันก็ได้ใช้หึงอยู่เด้คันผู้ประหยัดเนี่ยก็
ดังดำเบิด
อืม
เกือบเดือน
ก็ถือว่าคุ้มเลยแม่นบ่ครับนี่ครับ170 บาทนี่ครับพ่อ
แม่นลูกเฮาก็มีใช้หลายก็ทุบมาแม่นแท้ยายปางเราแห้งคีบเป็น
นี่ครับ
แล้วเราก็เอาคีบน้ำหดไว้ได้เอาอีกรอบนึง ใส่สองเถอะ
หอมแล้วค่ะหอมแล้วหอมแล้ว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ คั่วแบบย่างได้เลยครับเพราะว่ามันสีจามสีหยังอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ใส่น้ำลงไปเลยครับ
ตุนไว้บัดนี้ค่ะ
<coughs> สุดยอดเลยครับเบิ่งนะครับ ใส่กับผักชีลาวหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สีจามใส่
อีกกล่อง <laughs> ไปจามไป
<coughs>
ใช่กะ
มันขัวแบบได้ที่เลยนะใช่คันจั่งซี้คือแบบ
มันก็แค่มีสิ่งหนึ่งที่มันของคาใจทรายก็คือเพราะว่าเป็นหยังคน
ถือว่าแบบ สุดเลย
คำเอวใส่เลย
<laughs> ได้การแล้วบ่ครับกะทิน้อยครับ
ตุนมาเป็นเวลา 10 นาทีเอาท่านได้ใส่ผัก
สิเลยทาซิมทาซิมเลยเดี๋ยว โอ้ติ
อันนี้คือตุนกระดูกอยู่
ตัวนี้หน่อยมาโจมตัวนี้
โอ้
แอนแอนแอน
เข้าไปหันบ่
ซูมเข้าไปดีกว่าครับ
ผู้สาวคือว่ามีให้โจมเนาะขัดขา
ได้บ่ล่ะ เอา
นี่ก็
แม่มื้อแลงเอายานวดนวดให้พ่อหน่อยเด้อ
ฟ้าหม่องใดอีก
นี่ค่ะ
ห่วยขาเข้าเลย
ได้ที่แล้วค่ะ
ตรงขาเข้า
ผักกาดกระจอนค่ะหรือว่าผักกาดดอก
เป็นหยัง
ผักกาดกระจั่น
บ้าอยู่บ่
บ้านตำเอิ้นจั่งซี้บ่
บ่ละบักบ่า นี่ใส่กล้ามขาตัว
จัก ตะเหมือนตะผักกาดครับไส้
ลงมาแอบ แขนขาพับมาหอดดีแทงแต่ก็เอาเข้าส่วนนี้
ผักกาดดอก
ผักชีลาวเราบ่มีบ่ครับ
นะ
นี่จ้ะเดี๋ยวใส่มาก่อนเพราะว่าอันนี้มันสุกหาชั่วโมง
โอ้
คือเริ่มเป็น ตอนออกไปบ้านข้างแดง ก็จะเหยียบเบรกมันจม
หันได้เถอะ
อันนี้ก็ไฟอ่อนแล้วเด้อจ้ะ ไฟบ่ได้เติมถ่านอีกไฟกาวามันต้องสุกในนี้มีผักชีต้นหอมผักอีตู่แล้วก็อัน
โดดไปสักวัน
ใบมะกรูดจ้ะ
อีกอาทิตย์หน้ามันก็โดด
อุ้ยตั้ม
น้ำถือ
เหลี่ยมมา
หน้าผากคน
อุ้ยตายแล้วแสงบ่ถึกตา
ช่วงนี้เพิ่นโดดได้
จะแม่นหักผัวนะซ้าย
หัก
ต่อไปมันโดดได้แล้วเล่าเล็กเป็น
เถิดพูด
แล้ว
พออีก1 นาทีชิมได้
บ่ เอา พักซุปกันเด้อ
จ้าก็1 นาที เดี๋ยวบ่ใส่เด้อ
มีท่านได้ซิมได้พี่น้อง ลูกสาวโอ้ลืมซื้อข้าวโคพ่อเนาะห่วยไปจัดมาแนวเลยมันแซ่บโบ้ย
สูตรค่ะสูตร
มันก็ละหอมกล่อมหัวเดียวแต่แล้วมัน มีสูตรหอมเสิร์ฟผักกาดผักซี่ผักหอมพี่น้องเลย แกงอ่อม โอ้คือหอมทะลุเสิร์ฟข้าวโคลงไปคือซิมลงไป
อ่ะชิมค่ะชิม
ชิมเลยครับ ตามคิดว่าจะพอดีครับ เพราะว่าสิออกไปทางสีๆพู้นล่ะครับ
โอ้ย อย่าเฝ้าเข้มเด้อ
เบิ่งจากสีน้ำแล้วมันแบบมีความแบบ สีปลาแดกสีนัวสีหยังแหมเป็นตาได้การเลยครับ
ฮะ เจ้าว่าเราพอดีอยู่ลูก
ครับ
พอดีเค็มบ่
<chuckles> เข้มเหมือนเติมน้ำหน่อยอยู่เนาะครับพ่อ แซ่บพอดีแหละจำคิดว่าครับ
อันนี้พอดีเป๊ะพี่น้อง
นั่น
สุดยอดเลย
ใส่มาอยู่ๆนะครับใส่กะทิหน่อย
ตักเถอะพี่น้องมึงกันนะลูก
พี่น้องเบิ่งครับผม อ่อมซี่โครงหมูครับพี่น้องใส่ผักกาดใส่ผักชีลาวครับผม พุ่นน่ะโอ้ยหอมๆ
ในตัวอย่างนำคักแท้ๆซี่โครง
นี่ครับหอมผักชีลาวหอมข้าวคั่วครับผม
เบิ่งน้ำไกลๆจ้ะ
ครับผม ลงมาแล้วครับ โอ้ยปอกแปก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 
ส่วนไข่เค็มก็มา
มาแล้วครับผมค่อยๆครับค่อยๆครับกะทิหน่อยครับ นี่ เต็มถาดโมกโกก
อ่อมถาดค่ะ
บ่ได้แล่นไปหาคันว่าบ่อยาก
นี่ครับ
ยังใครอยู่ในหนึ่งเขามีท่านได้มาซื้อเอาไหม
ใส่แล้ว
คู่พอเลยเด้มื้อนี้วะผ่านมาแล้วเฮ็ดคลิปกับที่น้อยบ่ได้
ต้องประหยัดครับผมแต่ว่าต้องกะ
ฮอดลุงรถเลยแล้วมั้ย
เพิ่งรู้จักแบบว่าถ่านมันมอดได้ก็ตอนมาเป็น
ที่จริงมันจะมีไห
เขยนี่ล่ะครับ
ใส่ได้จ้ะ เอาลงไห
เพราะว่า อยู่บ้านก็ใช้แล้วก็ปล่อยไปแหมครับก็เว้าตามที่เคยเป็นมาล่ะครับ มาอยู่นี่ก็เพิ่นก็ใช้บ่หมดก็ได้ดับไว้ครับ
โอ้มันก็เสียดายเนาะ
แต่ว่าถ่านล็อต2นี่มันจะแบบดังติดง่ายเดะครับ มีเอฟเฟกต์จักหน่อย มากะทิน้อยมาซิมบัดนี้
จ้ะเดี๋ยว
กับข้าวฮ้อนๆนะครับนะ มาเด้อครับพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ ทุกคนละครับ
ยังบ่เขาจ้ะ
เอาอยู่บ่ กดไหลย้อน
ต้องเอาแล้วแหละ
กันนะ ซิมเบิ่งน้ำมันใหม่กันเด้อพี่น้อง
เอาใส่จานหน่อยเนี่ย
ไหลย้อนมาแล้ว
ว่ามันพอดีคักอยู่แล้วบางอย่าง
มื้อคืนเรายังกินหลายตั่ว
ย้อนกินหลายมื้อคืนแล้วมันเลยไปกดไหลย้อน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันหอมผักชีเด้
ผักสีผักหอมผักกาดแหน่ครับ
ลูกหลานข้อยนอนแล้วบ่ เป็นเตอเลอเฒ่า
ปาดคือตอนใหญ่
กระจุ่มน้ำก่อนครับกะทิน้อยมันจั่งสิได้ความนัวเออนั่นล่ะเออ
โอ้ยคนแห่งถ่ายมันร้อนโอ้เย็น แห่งว่าบอกจุ่ม
เอาขึ้นไปแขนเลยครับกะทิน้อยครับ กินกับข้าวเจ้าครับมื้อนี้
กดไหลย้อนขึ้นค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเด้อไอ้ตั้ม
เจ้าคือบ่เลือกตอนนี้มัน
มันร้อน
ฮ้อนบ่ครับ
พอละมักแต่ตอนบางๆ ตอนหนามันฮ้อนถึง
เอากับ
เออนำกันแล้วค่อยกิน
โอ้
<laughs> กระตุกนิดนึงครับ
มันพออยู่เดะแต่ว่าอันนี้มันเอ็นหลายไหม
ครับ
มองเอ็นซุ่มมันตะลุนะมองเงากระดู คางมัน
ก็แม่นมาถ่ายคนแหนคักเนาะ <laughs> เอาแม่พอมาตอนนี้มีบางๆของพ่อ
ว้าย พี่แล้วพอกับ เอานี้กับบางคือเดียวได้เนื้อนำมันบางซื่อๆเด้
ถ้าเบิ่งเราเล็งไว้แล้ว
<laughs> นี่พี่น้องมาเด้อครับ
โอ้ย
หนุ่มบ่เถาะ
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
แซ่บก็กินเท้า กินแล้วอย่าเว้ายาก
อ้าว
ประหยัด
เมนูผัดผักบุ้งอีกครับผม
เฒ่าแม่ติดใจเลยแซ่บคือเก่า
ใช่
ไผคือบ่ใส่เต้าเจี้ยวว่ะ
อยู่บ่แม่ บ่พ่อบ่มักตำบ่มัก
บ่
<laughs>
โอเคนะแม่
แม่เห็นแต่เขา
เอามากินในมื้อครับครับ
ผัดใส่เต้าเจี้ยว
โอ้ย ส้อมก็บ่มี
นี่แหละครับกินแบบนี้แหละจังลูกอีสานครับผม
เลย แบบโบราณ
สับ
เว้าพื้นอีแหนม
บอกพื้นร้านติดเจ้า ไม่ได้เด้
พ่อเพิ่นพ่อน้องไอดินเพิ่นอยากเบิ่ง
เพิ่นอยากเบิ่งลูกชายเพิ่นเนาะ
บัดทีนี้เพิ่นละจำบ่ได้ว่าคลิปใดมีน้องไอดิน
มีซุคลิป
สวัสดีครับ
พ่อถ้าถือตอนนี้แซ่บหลาย
ใช่ไหม
ไขมันเยอะ
อ่า
พ่อมักแต่ตอนที่บางๆ
มื้อนี้ไปหาแม่แม็กกับเพิ่นก็ว่าพอสิทธิ์ไขมันสูงไปพ้อโรคใหม่มา <laughs>
อ้าว
น้องพอซิดมากิน
ที่เราไปหาหมอเหรอมาใส่
มาเด้อ
โคหมู
เราไปกับเฮาสวนทางเราไปหาน้องเราเด่น
ครับ ไปไขมันสูง
โอ้ย
โอ้มันละหอมผักชีผักหอมดีเด้ โคก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้องเอ้ย โคดุคังสุดยอด
ย่างก็แซ่บเฮ็ดอิหยังก็แซ่บเด้อซี่โครงน่ะ
ใส่บักเขืออันที่แซ่บ โอ้คือมันล่มปุ่มเป่าแล้วนะ
ผักกาดกินแล้วแม่มีประโยชน์
มาคิดคือหน่วยยาวเถอะลูกมันกัน
กินหลายบ่ได้เลยพี่น้อง
ไม่เผ็ดพ่อไม่เผ็ด
แม่นวะ
แม่
68
โอ้หอมเมดหน่วยนี่
ประมาณ 67คือเก่า 68.5 EM แม่ กินแซ่บ
แม่เอาจั่งซี้ซะ เจ้าหนักได้60สิให้ทอง
โอ้ต้องเปิดกิโลเนาะไปลงมันก็เกลือโกโก้แล้วเนาะ
ทองจากอีพ่อ
ข้างหนึ่งได้แล้ว65พออยู่
ถ้าแม่น้ำหนักหลายแม่สิปวด
นั่นล่ะมันเจ็บที่
เผ็ดพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย
เป็นไงพ่อ เผ็ดบ่
เจ็บจังหน่อย ก็มาคำนี้บ่
แซ่บ <coughs> พอได้คำเดียวว่าแซ่บ
ยำยำ ยำยังมัน
กระดูกอ่อน
เคี้ยวให้ละเอียดนะ
<coughs> มันก็ดีนะนึงเนาะข้าวมีติดมือ กินข้าวกับหมู
<laughs> พ่อไข่เค็มนอนรออย่างสงบ
นอนตุงงง
โอ้ยบอกให้นอนนอน บางหันย่างวนอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> ไข่เค็ม
เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่แซ่บบ่
แซ่บหลายครับพี่น้อง เมื่อกี้กินคำใหญ่โพด
อืม หนึ่งไก่เนาะ อุ่นไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อมื้ออื่นอุ่น
มื้อเช้า
แม่แม่
ห่วย
แต่ว่าแซ่บๆสมัครความเผ็ดล่ะ
ตอนทรายไปเที่ยวเขาค้อทรายเอานี่ไปย่างพ่อเอ้ย แซ่บหลาย ลมหนาวๆเย็นๆจักหน่อย ไปอยู่บ่สิพาไป
นอนคืนบ่ไป
ป๊าดไปเขาค้อบ่นอนคืนสิบ่ได้ออกรถแต่ตี 1
หาเที่ยวนำ
ไปเลี้ยวมองกัน
จังหวัดกาฬสินธุ์
แคมสนบ่ลูก
แม่นพ่อเลี้ยวซ้ายขึ้นไป
เที่ยวนำกาฬสินธุ์ก็เอาแล้ว
พ่อก็เป็นลืมๆเคยตอนเนาะแต่เก่าบ้านพ่อเคยลัดขึ้นทั้ง
พ่อเคยไปแล้วแม่นบ่
บ้านบุ่งน้ำเต้าก็เคยเห็น
พ่อ
ตอนไปค้าขายนะ
ก็เป็นพ่อค้าเนาะ
อืมพ่อเคยไปเส้นนั่นบ่ครับ
ก็ทะลุเฮือนตะเขาเคาะนะ
ไปเส้นสะพานลอยฟ้าตรงจังหวัดเลยที่จำว่าบ่ครับ
เส้นนั้น สงสัยอยู่ลูกคือจังมีคุ้น
<laughs> เลาก็ยังคาราคาซังอยู่
แต่ว่าแล่นไปเส้นด้านซ้าย ภูเรือ
ด้านซ้ายเขาก็ลืมละ ถ้าเขาไป
แม่เคยไปติ
เอ้าก็มีค่ายทหารอยู่หั่นเนาะไปอยู่นำพ่อใหญ่สุข แม่ก็ขี่รถจี๊ป <laughs> ตำรวจตระเวนชายแดน
อำเภอน้ำหนาวโอ้เป็นแต่อยู่เด้ท่านผู้มักทิวทัศน์ธรรมชาติ
ยามได้ไปก็ไป
แม่ปางเคยไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลเด้อค่ะ
แต่บ่จบ
แต่ว่าเรียนบ่จบ
เล่ก่อน
มันบ่แม่นเลี้ยงผู้เฒ่าเนาะ
ยายฟางนะ
ม่วนว่าซั่นไปนำอยู่เด็กน้อยไปนำตึกนั้นตึกนี้ไปเจอกับผู้เฒ่าแม่เฒ่า สิตั๋วละข้อยเขาเจ้าบ่ให้ไปเรียนมื้อนี้ ตั๋วฮอดอาทิตย์หนึ่งไผสิตั๋วได้เนาะเฒ่าก็ไปถามบัดนี้ พ่อใหญ่สุข กูว่าแล้วเถอะว่า
ถ้าเรียนจบแม่ต้องเรียนจักเดือน
6 เดือน
บริบาล
แต่เก่าน่ะผู้ซอยน่ะ6 เดือนได้บ่มีบริบาลแต่ก่อน
แม่นอยู่ว่ายาย
อืม
โตพี่น้องได้
ได้หมดซุแนวข้อยน่ะ
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
มันบ่ได้จั่งใดเนาะเลี้ยงผู้เฒ่า
กินไปคุยเดี๋ยวไป
คือเราเว้ายากเนี่ย
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
อ้อมแซ่บแฮง
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ฟางครับ กินโคซี่โครงหมูครับมื้อนี้โอ้แซ่บสุดยอดครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
มาเด้อัมากินนำกันทุกคนครับ
บ
มือก็มันปากก็ม่อม
โอ้มาเด้อเมฆเอ้ยปุ้ยเอ้ยมากินข้าวนำพ่อเด้อ
สิเป็นครูศูนย์ก็บ่ได้เป็นเด้พี่น้องพ่อใหญ่น้อยบ่ให้เป็นครูศูนย์ก็
กับหมู่เพิ่นอยู่นำเดียวละ
เลาขี้ถี่
เอาอันเพิ่นเอาเพิ่นสิเอาแม่ไปเป็นครูศูนย์นี่ครับ
แม่นตั่วลูก
โอ้
พ่อใหญ่นี่ตัดไฟแต่ต้นลมเด้อ เฒ่าจ้าว่าหมู่เจ้ามันจะผู้กากา